เรื่องจริงผ่านจอ บริเวณสามแยกบ้านโพบนถนนสิริโสธรคืนนี้มีรถสัญจรไปมาตามปกติแต่คุณผู้ชมจับตาดูภาพต่อไปนี้ให้ดีๆนะครับ จากแรงปะทะทำให้รถทั้งสามคันอยู่ในสภาพที่พังยับเยินแต่โชคดีครับที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บสาหัสจะมีก็เพียงแผลแตกและถลอกตามร่างกายเล็กๆน้อยๆ
เราจอดคู่กับรถเก๋ง ครับ แล้วผมลอยมาอยู่นี่ได้ไงไม่รู้ ที่ขับเหรอ ครับ
รถก็คือจอดติดไฟแดงอยู่เป็นคันแรก แต่ว่าอยู่ทางเลนขวา แล้วก็จะมีรถอีกคันหนึ่งที่จอดคู่กัน ตอนนั้นคืนนั้นก็เวลาประมาณห้าทุ่มเกือบห้าทุ่มครึ่งอะค่ะ ก็ไม่มีรถเลยก็คือถนนโล่งๆ ก็กำลังคุยอยู่ปกติก็คือว่าไม่ไม่รู้สึกตัวเลยมันเป็นแบบเสี้ยวเสี้ยววินาทีชีวิตจริงๆอะแบบอยู่ๆก็คือว่าชนตูมก็คือว่ารู้สึกตัวว่ารถมันหมุน หมุนก็คือลืมตาขึ้นมาก็ ก็คือเห็นรถอยู่สามคันแยกแล้ว บาดเจ็บก็ที่ศีรษะนี่ตรงนี้นะคะ เย็บสองเข็ม แล้วก็ตรงแขนนี่ก็เคล็ดหลังจากที่เกิดอุบัติเหตุนะคะ ก็คือรู้ทีหลังว่าคนขับเขาหลับในค่ะ
นี่ไม่ใช่ครั้งแรก เพราะการหลับในได้พรากชีวิตและทรัพย์สินของผู้ใช้ถนนไปหลายต่อหลายครั้ง แต่บทเรียนเหล่านั้นก็ยังคงไม่เพียงพอที่จะทำให้ผู้ขับขี่ตื่นตัวและให้ความสำคัญกับการง่วงนอนขณะขับมากเท่าที่ควร
ส่วนใหญ่เนี่ยจะคิดว่าหนึ่งนะฮะไม่เป็นไรหรอกฉันจัดการได้นะจัดการได้พอฝืนไปฝืนไปนะยิ่งพอฝืนไปสักพักเนี่ยมันจะเริ่มสับประงกแรกๆเนี่ยก็รู้สึกหาวใช่ไหมแล้วพอต่อๆไปมันก็รู้สึกสับประงกแล้วนะพอสับประงกไปสักสองสามทีตอนนี้มันวุบไปเลย
สภาพของคนหลับในเปรียบเสมือนคนหูหนวกตาบอดหรือเป็นอัมพาตไปชั่วขณะเพราะอาการดังกล่าวทำให้เราไม่สามารถควบคุมตัวเองได้เลย
ผมเชื่อว่าทุกคนรู้นะว่าตัวเองเนี่ยง่วงหรือมันไม่ไหวแล้วเนี่ย นะถ้าเราถึงตรงนั้นปั๊บ ผมคิดว่าเราต้องรีบหยุดรถแล้ว นะแล้วก็คิดว่าถ้าเราขับไปเนี่ยหนึ่งตัวเราเองอันตรายสอง เราอาจจะไปทำให้คนอื่นน่ะที่เขาไม่ได้ง่วงด้วยเขาขับรถมาดีๆทุกอย่างเลยเนี่ย จะต้องเสียชีวิตบาดเจ็บหรือไม่ก็พิการไป นั้นเราเองเนี่ยไม่ควรจะเป็นต้นเหตุ ให้คนอื่นเสียชีวิตบาดเจ็บหรือพิการนั้นพอเริ่มรู้สึกว่ามันเพลียแล้วนะง่วงเหงาหาวนอนอย่างที่ว่าเนี่ยหาวแล้ว หยุดเลยนะครับหยุดรถหาอะไรกาแฟกาแฟน้ำลูบหน้านะพอสดชื่นสักพักหนึ่งแล้วค่อยไปต่อเราก็จะรักษาชีวิตเราแล้วก็ชีวิตของคนอื่นไว้ด้วยครับ
เรื่องจริงผ่านจอ